สวัสดีค่ะ น้องป้อมรถมือสองนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่จะนำเสนอรถเก๋งนะคะ อันนี้เป็นรถเก๋งนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะแต่ข้างในนี้กว้างมากนะคะ เป็นตัวของ วีออส นะ อันนี้เป็นโฉมหน้าเก่านะคะ เป็นรถปี 16 นะคะ อันนี้นะคะ วีออส คันนี้นะคะ เป็นรถปี 16 นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับโปรของเดือนนี้เราจะแถมแม็กให้นะคะ แต่ยางจะเป็นยางมิชลินยางใหม่ให้นะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งล้อจริงๆแล้วล้อแม็กของเราจะเป็นล้อแม็กจากศูนย์เลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากละได้ลายนั้นบอกได้นะคะโฉมหน้าข้างในนะคะ คอนโซลหน้าจะเป็นสีดำตัดครีมนะคะ พวงมาลัยจะไม่ได้มัลติฟังก์ชันเป็นแบบธรรมดา เป็นแบบกุญแจสตาร์ทนะคะ เป็นตัวEG เริ่มต้นนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีมนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นสีดำตัดสีครีมนะคะ ข้างในนะคะ ดูความใหม่นะคะ จะใหม่มากนะคะ ลูกค้าชอบนะคะ ติดต่อป้อมเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0909230877 นะคะ แอดไลน์คุยกับป้อมได้นะคะ ในช่องของผู้โดยสารก็กว้างมากนะคะ นี่ค่ะ สนใจนะคะ แอดไลน์คุยกับป้อมได้นะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ จัดทำฟรีดาวน์ให้นะคะ เก็บค่าจัดโอนอยู่ที่ 6,000 บาทนะคะ แต่โปรเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ที่ออกรถ0 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจรีบทักเข้ามาได้นะคะ โทรมาหาป้อมได้เลยที่เบอร์ 0909230877 นะคะ EP นี้ป้อมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ